ค้างหาหนี่เปื่อนะทุกคนเนาะยาดิตาจะมาเอาไว้ตรองอยู่ค้างหาเลยรึอปราบนี่คุดเอามาปลูกไก่เพื่อนไก่ยังไม่ได้ทำว่าเอามาตัดมันจังงายนะทุกคนเนี่ยเบื่อนี่ตน้นสบายดีดิตาซาเราไตเด้อสบายดีบนสุขสุุกแนเก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องนํำเนาะเมื่อนี้ดิตาสิมาเห็ดมุกนอกม้ยนะทุกคน ซึ่งพอว่าพออยากกินมุกหน่อใหม่แล้วแมด้ตากระไดไปหาหน่อใหม่มากอยู่ส่วนนางบานเป็นส่วนดูกระไดสนีนะทุกคนมูว่าสะไดจักมูกเนาะแมริตาจะมาเดือยจักหน่อใหม่เด้อยงามคนกลับไปใสมาใส่กนันหยาบ่เนาะทุกคนเนาะใครเนจว่าส่วนนี้โอ้าคดีซีซองก่ะงานอ้ยังงานเพราะว่าส่วนคน ไม่น่าไมหน่อยเอาทุกคนเนาะตั้งจากทิฎาจ้าตัวใหม่เลยดิบด๋อยทิฎาจ้าเอาค่ะป้าเหมียน์ไหน,นนะดิฎา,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 าจาังสีไปเอาไวต้ตองนี่ส่องไหลไปตัดไวต้ตองอยเงี้ยทุกคนเอ๋ยใบตองกล้วยมะฮอรมูตองใบเด้าใหม่เนาะใหม่เพราะว่าหยากนึกบอกใหม่ตัวเก่าไม่ใหม่ตัวอะไรตัวเก่าหยากบอกมั้ยหยากเนี่ย ไม่กน,น,นมมกับเวงเลย้าบอกเขาาเห็นมาจิมเขียวย่างนนี่มิมเขียวสเน,นี่ยเรือ่องอหมกหนื่อสายโอ้โมันจดดีชีวมาจิมเขีซะีขาเดาทุกคนเนาะมือนันเห็ดมือนันหันท่าอไม้ไม่เห็ดพันสเดาทุกคนพัน,น,น,พนเป็นวเ,เนวลาดอกไ้สเบ,บาแบบสู้กันฟังเนาะอ,อ่ิดตาก็นัได,ด,ด้ดี <c oughs> เขียนภาษาไทยได้ว่าพิมพ์ภาษาไทยนะโบเกงรืวอว่าโบเป็นกับแม่น้อทุกคนนี่ตาก,กับสิเกี้ยคำซับพีคำซับถือแบบว่าไลายคนไลยแบบเอิร์มันคือการนึงมาถึงเอิร์มันคือการซอกมากดิตาก,กับโบเกงการพิมพภาษาไทยนะตาก,กับพิมพ์ิษพิมพินแลหลกเฮนแบบเลฟซีแต่ละโคตนนะมเมนมาแบบตลกแค่ทุกคนนี่ตาก,กับไปอ่านบองว่าอา้อกับถือยูเล่เมรีมีอีก คนนึงน่ะที่เมนมากบอกว่าเออแบบข้าตระเ็ดพาดนะห้าต้อเขียนประมาณนี้ประมาณนี้เนาะแบบนี้เขาเอิดว่าห้าทำไมไปเห็ดพาดแบบไปไปขย้ายพาดเข้าใจว่าแบบอุ้ยดิตากได้แบบโอ้ก็เลยเอาเอ่าพี่คนที่มากพี่คนที่เมนมานกน่ะจะกแเลไปแกะมหมแต่จะกลัวข้าดูสาษาทุกคนจะเข้าใจึิตาพีนึิตาแบบโอ้แต่จะกลัว ยังไงทุกคนแบบงงตามๆกันเลยแต่ทั้งบานอ่าเอ,อิญว่าจะได้เกาะพันเหมียงบอกแต่ทั้งบานท,ที่จ่านะเอาเจอว่าพันนอไมัยขึ้นเท่าหน่อยให้พันกันเออพันนอไมัพันปลา,าพันข้าวปูนก็จะทานทุกคนเนาะเป็นยังประมนนะนนะออาณหนักันาดนี่อืมเดี๋ยวว่าเอิญคือการคำจับของสาวบ่กคือการแต่มาให้ที่จา,า,าเขียนภาษาลาวก็ะสิโอเคอยู่ออยนะแต่ว่าถึงตัวเป็ยังนักแต่ว่า ภ <c oughs> าษาลาวก็จะต้องแน่นอนว่าต้องเขียนเป็นภาษาไทยเลยนะเพราะว่า,าระยะเวลาคนอาจจะอา่แบบา,านแบบภาษาลาว์ค่ะชี้หนาแบบเปะต้องจับหนาเนาะแต่ว่าริตาเขียนผิดเขียนถือตัวา่าผิดผ่านประการใดริตาขอขอโทษขออภัยนำเทียนให้ทุกคนเข้าใจผิดในการเขียนอ่าขอพวกอ้างว่าคำอธิบายเป็นตน้นบนทียนให้ทุกคน เดือดเลยได้เตืมนแล้วซื้อมาตอนใหญ่ได้น่ะปกติน่ะก็จะสิบพักเอาดิแต่เขาเห็ดผัดนะเออไม่ได้เขาเห็ดมุกยังเขาสิบพักเอานะหมดไจั๊กคือแบบเด็กกิแต่วันนี้ตาพอเรามากินแบบตอนชี้ประมาณปันน,น,นี่ะน,นะคนนี้ประมาณปันนี่อ่ะใจเบิ่งนี่ประมาณปันนี บางกับบัตึงขันวาสินามันกับบางหลายรทุกคนแต่ว่าพอมากินประมาณนี้เนาะเส้นประมาณนี้แต่ว่าบางาคนเขาจะสิภาษะแค่มันเป็นแบบมุนๆคือแบบอ่าหิดสม,น,มยยน,น้ันยนะช่วงนี้น้องม่ก็เดิมไลยถามว่าไลา้โกดิ้งเจนนอรที่ตาสิไปหามาเห็ดอะไรว้าเห็ดน้องม่สมบ้านเหนียงกินเห็ดน้องใหม่มนี้ข้าว้าตล์เหนียงเลยรุ่นได้ทุกคนแบบเป็นปีๆเลยอ่ะข้าเห็ดตั้งแต่เดือนเจ็ดเดือนแต่นี่ dùng muỗng hoa nha, phê cơ phê bây giờ sẽ bắt đầu đưa vào xay mỏ bây giờ xay mỏ đã, ta sẽ lại đầu đưa vào bây to chúng คนละทางกับเพียงของลิตาเลยในมือเสือโอเคทุกคนลิตาจะไปหาเอากระดาไปเอาอะไรเอาจะเอากระตาตัวเก่าวแล้วทุกคนไปตัดไปตอกใส่ไหมเนาะโอเคนะคะจะไปเอาไปตอกส่วนมันเลยอ้ลิตากับอะไรตามเน้อลิตากับอะไรตามคือว่าลิตาก็บซุกอยูได้บองลิตาจ้องจำการกับสุนป่วยห้องลิตาทุกคนเนาะ ตาตะมาเดือยเอาใบใหญ่ๆแน่เวลาหอมเป็นจังสำบายอึบ๊บอ้ยร่อยอู้วูใใหญ่แห้งทุกคนเดียบิ่งยไปตองนี่ตาสูงสมกันเลยฮ่าฮ่าว้ววาวใบใหญ่ใบงามดีดีตาจะเอากระดิ่งเนาะใบใหญ่เลยเวลาหอมเป็นสำบายอึ๊บอ้ยนี่มาซองห่วงกระโปรงนะทุกคนเนาะ มานะฮะจะมาเตรียมจัดการใบตองเลยจะมาให้จกัดสิอู้หูจีนเราทุกคนเนาะอึบ๊บนี่โอ้ยหมุดกัดโอ้ยสันค้าก็เฮ็นของบ่หรีเจ็บอึบอ๊บอโอ้ยหมุดกดัดติดตาทุกคนคดเดีบแบบวิบใบกันเนาะ ไ,ได้กับไรอยะน,นี่อึบนี่เรียบร้อยปริมตัดสิตดนุ่เลยไหล่ปลาเ,ปเรียวแต่ว่าก้อนท่าสีห่อนี่ยห้าส์เอาไปหนึ่งก้อนหนึ่งไปตองให้อาไปตองมันอ่อนๆก่อนเนาะไปได้ห้องหอค่ะจังสีบัวแตกนี่เอาไปตอง เอาใส่กระตาเลยปุ๊บยังอีกห่วงหนึ่งนะทุกคนห่วงนี้ลิตาก็สีิบเก่าปอ๊บนี่ตองห่วงไปเรื่อยเพื่อเพราะว่าจะใหม่รายได้ขนาดน,านั้นรึกรับเรียบร้อยลิตาก็จะเอากาดมาตัดถิมใส่ตุ๋นสีคือเก่านะทุกคน โอเคเริ่มเอาเนี่นบอกอยิงเอาไว้แล้วนี่นี่วาา่าอ่าวิตงมันอะไรว่าทำไมกรอบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ,บไม่ไดดอดครับหูยังขางเพื่อนขางซานนี่ว่าไกาเ่เพื่อนไก่ซานี่เป็นยังเท่ปะว่าดีนะทุกคนดีแห้ง <c oughs> ว้าว ทุกคนนี Mechan ่ตากะไหลมาเดือบร้อยเนาะเดือบังใบตองแทงๆเตรียมพร้อมไปหอดอกไม้ํำกันเลยทุกคนไรมาเดือบร่อยเนาะเดือบังใบตองสองห่วงหนึ่งไร่เสียไรว่าเดี๋ยฮากระชีมาเอาไปตองไปหนึ่งเด้นอะทุกคนเข้าจะหนึ่งไว้ตองเห็่อ่อนก่อนเนีครฮบจังคอยเห็ดหมูไหนึ่งแบบนี้เลย แบบนี้เลยเนี่แบบนี้เลยเนาะแล้วนะฮาจังคอยแบบว่าปีนดงเอาโอเคทุกคนนังจับที่ตาหนึ่งไว้ตองไหวนะคะะคางหมอนไม้ไหวปรึบปรับแล้วกะถ่าอี่จัหน่อยนะฮะจังมาขวดไม้ที่ตาเลยนะทุกคนนี่ซุกแล้วยางเลยเปิดอเอ้ยจืดนี่ฮาจะเกี๊ยมเอาไปร่างเลยคะ่ะมาปรุงเลยนะทุกคนนะคะเกียมห่อเ,เลย ขาแต่ไม่โตยังบ่ทันได้สำน้องโอเคแตวไม่ได้ตากอะไรต่ำเขาเบื่อเนี่ยเดือบร้อยนก้นเดือบือติ๊ดจ้าแล้วไม้ที่ตาล่างไม่ได้เดือบร้อนทุกคนที่ตาจะเ็เป็นสองตัวตัวนี้ที่ตาจะใส่ประแดดตัวนี้ที่ตาบ่ใส่ประแดดสำน้องนี่คือผาพักนแง่ตัวนี้คือน้ำยาหน้าเดี๋ยวที่ตาจะมาเตรียมเคสเตอนะทุกคนไปแบ่งนัวลงไปต้องพอน้ำ พนจะแบบนัวดึดหนึ่งเล็กน้อยหนึ่งพอพอแบบว่ามันนัวคลองลิตราใส่เกลือเนาะพอจะใส่เกลือสำเนียงพอไม่ชิคเกิลลิตราจะใส่สำเนียงคือกันลิตราแบบว่าบ่มากให้มันแบบนัวแห้งนัวจนเกินไปนะคะจะมาใส่เนี่ยจะใสเห็ดพอเด้อหลังจากเดี่ยวคองพอปลื้มลิตาจะมาอเอาแปรใส่ให้ด้วยปลื้ม เปรอะอยนี้จะเป็นเปรอะบบที่แบบว่าตูมเองเนาะ,ะแปบรบอะหอมแห้งเลยทุกคนเลยว้าวแปรแบบอปุ๊บใส่อีกนะเนีใส่เปรอใส่บบสอีกใส่เปรอะใส่อีกเลยทุกคนเด้อโอ้เปนจะเสียมะเปรอะอย่างนี้ก็บมาจากนอก้องชายได้ ทุกคนกาาจะนีกระนาจะบกอดเลยเนาะอยากสิเข้มจนเกินไปจะบังปุ๊บ,บกันเลยแบบนี้ด้วยแบบตอนโอ้ยพอ,ม,อม่ะทุกคนเลยมาเดีย๋ยฮาขับมาใสา่นี่ด้วยนี่ใส่ด้วยเนาะนามย่านนั่ยานเนิ่นใส่เด็ดด้วย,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 ยเฮาก็จะมาเดิมคนเลย นี่ถ้าคนจะน่าจะมาซีมเบิ้งหน่ำดิซีมเบิ้งว่าผู้ดีแต่บอหนัวยแต่บอเนาะโอ้ยหอมอ่ะทุกคนพอเนี่ยต้องใส่กับเพล็กพอจะกินแบบจิ๊ดๆหน่อยนึงพอพอเราหมาักกินเผ็ดไม่กินกับเพล็กตายใส่สมิ่พ่อจ่ได้บ่ได้ ของพอเนาะใส่พริกคนเพราะว่าหมักพริกดิบบุมี่อ่าพริกดิบเบอร์ดิต้าบริสุวรรณเนี้สมดายุ่ยันก็จะกินแต่เป็นเดี๋ยวของพริกดิบเพราะพิยังสิพริกเป็นใบใหญ่ใช่ไหมนะเพราะว่าดิตาจะหอมแบบมุกใหญ่ๆด้วยนี่พออ่าพอจุดนี้จะมีเครื่องหม้อเครื่องไม้แล้วด้วยทุกคนเพราะว่าอ่าตัวนึงใส่หน่อไม้เออ คนนึงใส่ปลาแหลกคนนึงเขาใส่ปลาแหลกสิเนาะเขาตอกไม้ไว like ้ไม่ได้กินมันได้ไงนี่มาเบิ่งกันว่าดิตาเจ้าหองแบบไรเจ้าตองแบบไรที่การห่อกันแปลว่าดิตาเวลาขับต้มือสีละถ้าหนึ่งสีว่ามันเบื้องหลาเบื้องเบื้องบนยามน้ำมันถสีมือมันจะแสบยพอมือดิตามันบาดเบื้องหนึ่งอยา่มันบวมจะห่อแบบมืกใหญ่ๆได้เนาะทุกคน แบบนี้ <c oughs> การหอมุกหมายของดิบตาเปึ๊บเป็นต้องพอเนาะตาจะหอมมุกยังไงเอ็อ่ข้ามาจิ้มเคียวเาา้เวเา,าเวตะกอาากกกงงน,นป้กมักจะงางนายสุด วนียาต้าการท็ดมุกครับพออีกตัวที่สองว่าก็พอจะได้แจ็คฮอทุกคนแจ็คมุกกระเวิร์ดไปเลยตาจ็ฮอแบบมุกใหญ่จะเด้แตก้นกับแจ็ฮอคือกันนะแทีตาฮอฮอแบบจะดีฮอางามอ่ะพร้อย ฟ้ามาเอาอีกของสุดท네้ายลูกส yes. ุดท้ายเนาะใส่เจนไงยในทินอยโอชินยัยโอชิน้อยเนาะแต่ก็ชินยัยขาดสาสร้อยในของโฟโฟใส่ระี้ยี่สาววันนี้ใส่กระเลียเคทุกคนเนี่ยรีบก่อย แขวญดูดูกแกเรียบร้วทุกคนจะจะมาห่อของลิตาเองวันนี้ของลิตาจะห่อแบบไม้เนี่ยเวลาเอามากินจังแบบว่าโมลงว่าเออคองไทยคองไทย ว่าเฮามา่กินปลาแดไ่เงีราบ่อกินก็กินเพราะท่านได้เรืองมากมากเลยอีตามากก๋าอะกรอ่างเง้กิน,นีตาเนาะมาเบิ่งกันกรเรือ่อยอีสตาจะไหมแบบว่าคนเดียวมอหญยได้แบบว่าหอ่ได้กะเพาะากินกินบเบิ่ได้าเราจะพคอษาจะคาแบบนี้ท่กันแต่ว่า,าจะไหม ครับพี่จาจะใส่ตัวนี้หอออ่อทับลงไปอ่าเห็ดสิ่องอย่างนะนหนึ่นงประมาณปันเนี่ยพต่จ๋าเจ็นีเพราว่าข้าวหอคือกันนี่ได้คะเอามากินไม่ใช่งงกองไฟกองไฟไปเรด้อย กองมนากระจาะเสียบยางเล็กดน้อยที่ตะโกนแดดไปต่อแต่ในกองนิตามาแบบนี้เลยแบบมีหูิวเนาะมาอ๋อชิ้นหวเาเจหอตัวที่สองกันเลยในตองใหญ่ห้อมกับสบายห่อรายดีนิตาจัากาเอาสามห่อตัวเนาะเอาว่ะว่ากห่อาย ตองนี่ตาเรือเือนีตาหนาจะเอาช่วงเดียวนะจะโปะเนาะริตาทแาอนลายอย่านันโมโผเนี่ยว,ว่านิตาวัยาไปตัดมามา่ใ่เลยนะ มุกที่สองของลิตามันจะเป็นตองชิมใหญ่นะใส่หมดเลยของลิตาจะได้อยู่สามมุกสามมุกสามห่อ พอายหาค้ด้ตัวเองตองนี้ไม่ตอ,อยากหน่อยเลยทุกคนเลยไม้คือเ,เก่าเนาะ เดบบลอในการเฮ็ดมอเฮ็ดฮอเฮ็ดมุกของลิตาเลิฟตัวใหม่ที่ลิตาโฮนทุกคนมันจะเป็นคองตาเองจ้ะโฮเป็นเครื่องว่ายแบบนี้นี่เป็นเดบบู้หิวเลยมันจะเป็นคองโฮเดบบธรรมดากลัวปกติทุกคนเดบดมิดมาเด้อร์โฮมุกของลิตาเป็นใจไดเนาะแต่ว่าลิตาเป็นคนที่แบบว่าโฮมวงามแต่ก็เฮ็ดหลายทุกคนเนาะเลิฟสมความแข็งไปเนาะดาวคลองโฮแต่ก็ดนวคล้องโฮอย่างไร พอหางมุกอัดสามเจ็บตัวตนะทุกคนเขาจะเตรกมมึงเลยต้นหมอใหญ่เอาเดี๋ยวนติตาสมมติเบิง้งมุกต้องมาดิดตวาว่าสุกแล้วแล้วว,วันเดว่าจังได้ทุกคนต้นนี้ตาแตอาบน้มมึเง,เงเครื่องเปลี่ยนเครื่องใหม่มาแล้วเรียบร้อยโอเคตอนนี้ก็เป็นประมาณบ่ายบ่ายมึงไว้มึงไปนะทุกคนเบิ้งเบิ้ง ที่ตาอาโคกพุ้มใส่หวายยาชิพาะว่ายากก็คือที่แจาอยู่แบบว่าให้เงินผมจ่าขุดไก่อ,อกไปนก่อนปึ๊บปึ๊บหนาจะซุกเนาะทุกคนเนาะจ,ะจะ่าจะใครกินมุกนึงก่อนแทงตัวทางนี้ดีกว่าแกเด,ด้ตาจะมาใครปึ๊บ นี่เพียอยู่หน่วยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะนี่ตาบ็เลยเสียไปนี่แต่ว่าหูวบริสุทธิ์สะอดจะเป็นเด็บไรตากับโมหุเนาะนี่หมกหนวไม้หมกหนวไม้ปิดหน่วยหนึ่งเตรียมก,กินกับเขาเนี่ยวเขาเลยนะทุกคนเมื่อนี้นีแต่ตตดิตา,ากินเปลียวเนาะเพราะว่าพ่อกับแม่ออกไปเหี่ยงนี่แหละ ตอนนี้ก็เป็นไว,มวม้มุ้งไว้มุ้งไปมาสิ่งมุกกระหม่ด้วยไอ้นี่ไม่เป็นมุกกระหมยย่มมหมาย,ยางเดียวเนาะเห็ดบอลิชีไม่เป็นอะไรประจากักษ์จับโจ้อย อืมเยอะอืมฮึดี่ะท่านจะพักว่ารองเอ,อินเนรอออก์กกินเนี่ยรองเอิร์กก็จะบอว่ามันจางแต่ดิตากินสารปนเปื้อนไม่เก่าอืม นี่แท้ขึ้นเป็นองพีกินูอ่ะทวดอืมหอมอ่ะอืมสะจา ขอจบคลิปเพียงสนิทได้เด้อขอบใจที่ติดตามกักครับชมเนาะคลิปหนาผัวกันไหมจะได้กันทีรูปกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ติดตามิดคลิปไปติต่อเพือจะโคตรบ๊ายบายคลิปหนาผัวกันไหมเนาะ